วรชัย เตือนสติก้าวไกลอย่าใช้กำปั้นทำลาย ด้อมส้ม แก้ 112 สุดโต่ง วรชัยเมธที่ปรึกษารองนายกเตือนสติก้าวไกลอย่าใช้กำปั้นทำลาย ด้อมส้ม ตัวเองต่อนโยบายแก้ม.112 เป็นนโยบายสุดโต่งเพื่อหวังคะแนนเสียงทำให้พรรคขาดมิตรแนะเปลี่ยนวิธีคิดเสียดายอนาคตมวลชนคนหนุ่มสาว เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นายวรชัยเมธที่ปรึกษาของรองนายกกล่าว ถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลเป็นการล้มล้างการปกครองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลต้องยอมรับความเป็นจริงว่านโยบายที่สุดโต่งอันนี้ทางการเมืองเรียกว่าเป็นความคิดซ้ายจัดและเป็นเหตุให้พรรคก้าวไกลโดนโดดเดี่ยวขาดมิตรในเวทีการเมืองอีกทั้งการออกมาวิจารณ์พรรคเพื่อไทย ในประเด็นดังกล่าว ทำให้พรรคก้าวไกลเสียมิตรที่เราเคยร่วมงานกันมา ประเด็นนี้ทางพรรคเพื่อไทยเคยแสดงความคิดเห็นว่า ต้องไปพูด ในสภาตามกระบวนการนิติบัญญัติปกติที่เราทำกันมาแต่พรรคก้าวไกลอยากได้คะแนนเสียงจึงนำมาเป็นนโยบายทำให้มวลชนของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวนักศึกษาออกมาขับเคลื่อนตามนโยบายของพรรคก้าวไกลจนต้องคดีไปตามๆกันเสียอนาคตของตัวเองพรรคก้าวไกลและทิ้งคนส่วนใหญ่พลังหนุ่มสาวเป็นพลังที่กระตือรือร้นไม่ควรต้องโดนแบบนี้ วันนี้พรรคก้าวไกลต้องปรับแนวคิดนโยบายอย่าหวังเพียงแต่ได้คะแนนอย่างเดียวนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลมีแต่รื้อโครงสร้างสังคมทุกอย่างใช้กำปั้นทุบดินอย่างนี้ ทำให้เสียหายต่อกระบวนการประชาธิปไตยถ้าพรรคก้าวไกลไม่ปรับนโยบายและวิธีคิดในอนาคตจะทำให้มวลชนของพรรคก้าวไกลจะถูกดำเนินคดีอีกไม่รู้เท่าไรอย่าคิดแต่เล่นการเมืองจนไม่คำนึงถึงผู้สนับสนุนเราจะเห็นว่าขบวนการประชาธิปไตยตั้งแต่ 14 ตุลาจนถึงการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ออกมาเป็นล้านยังถูกกระสุน 99 ศพ แล้วได้อะไรได้แต่ความชอกช้ำแล้วแกนนำต้องติดคุกในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะหมุนกลับมาอีกหากไม่ปรับเปลี่ยนวิธีตนเห็นใจพรรคก้าวไกลแต่ขอให้ไตร่ตรองให้ดีอย่าเอาความคิดสุดโต่งมาทำลายกระบวนการประชาธิปไตยและมวลชนที่สนับสนุนตัวเองนายวรชัยกล่าว